ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะสวนม่วงน้องอิมพิษณุโลกครับนะฮะ เห็นเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับว่า ทำไมนะครับ ลูกติดดกจังนะครับผม สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะคือ ช่วงระยะนะครับดอกบานนะครับช่วงขึ้นเม็ดนะฮะ ช่วงนั้นเองนะฮะมีพวก แมลงวันนะครับหรือว่าจะเป็นพวก ผึ้งนะครับมาตอมนะฮะช่วงนั้นเองนะฮะ แล้วก็หา ปลานะครับ หัวปลานะครับ ตามตลาดนะครับผมมาแขวนไว้นะครับ คือสามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ จะนำพานะครับผมพวกแมลง มาผสมเกสรให้นะฮะ แบบนี้นะผม ผมก็จะทำแบบนี้นะฮะทุกรอบ ทุกปีนะครับที่ช่วงมะม่วงนะครับกำลังบานติดเม็ดนะผมนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากกันวันนี้นะผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ